สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ผึ้งจะพาเพื่อนๆมาทำเมนู หัวใจคลุกฝุ่นกินกันจ้า หัวใจก็คือหัวใจหมูนะคะแม่ผึ้งก็ได้แล่ทำความสะอาดเรียบร้อยเนาะ แล่เป็นชิ้นบางๆแบบนี้เนาะ ตามชอบเลยนะคะ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ เดี๋ยวเราจะมาปรุงก่อนเนาะ ก่อนที่จะนำไปย่างนะคะ หัวใจหมูจ้ะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อย จะมาคลุกฝุ่นนะคะ ฝุ่นอะไรบ้าง ฝุ่นรสดีจากครึ่งช้อนโต๊ะ ผงชูรส เกลือ ข้าวคั่ว สุดท้ายนะคะ ฝุ่นพริกป่นจ้า เผ็ดมากเผ็ดน้อยตามชอบเลยครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ห้าฝุ่นเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ขยำจ้า อือหือ โอ้โห ก็จะหมักเอาไว้สักประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีหรือว่าครึ่งชั่วโมงเนาะ เดี๋ยวเราค่อยไปปิ้งกันจ้า มาค่ะเพื่อนๆจ้านี่นะคะ หัวใจคลุกฝุ่นของแม่ผึ้งก็สุกเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า หั่นเป็นชิ้นๆเนาะ อืม แบบนี้เลยนะคะ แบบไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มนะ พอดีเลยนะคะ รสชาติพอดีจ้า ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มหรือว่าใครจะจิ้มก็ได้เลยนะคะ แต่แม่ผึ้งว่าโอเคแล้วจ้า รสชาติใช้ได้แล้วนะคะ นี่นะคะ อืม มาค่ะ มากินด้วยกันค่ะ